บ สวัสดีครับขนเงินขนทองนะฮะ นี่ มีพ่อพันธุ์ตัวนี้มาแบ่งนะ หลังจากเข้าผสมกับ ชุดนี้ฮะ เพีย นะครับ ชุดนี้ รอส่งนะฮะ นะครับ คู่นี้แม่นี้รอส่งนะฮะเหลือพ่อนี้ฮะ ท่านใดสนใจ ราคาลูกอ้นเลยฮะพ่อพันธุ์เป็นงานนะครับ พ่อพันธุ์เป็นงานตัวนี้นะ ราคา 2,500 ครับโอ้แม่พันธุ์เครียดนะฮะ <laughs> ตัวนี้ฮะ 2,500 ครับ ไม่รวมส่งนะฮะค่าจะส่งทั่วไทย500นะครับ ท่านใดสนใจสายตรงมาได้เลยฮะขนเงินขนทองครับ พ่อพันธุ์เป็นงานนะ ครับโอเคนะครับขนเงินขนทองครับสวัสดีครับ